สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่กันสดๆร้อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะได้นะครับในส่วนของ Hyundai Staria นะครับรุ่นท็อปสุดตัวพรีเมียมนะครับ ได้หลังคาซันรูฟมาแล้วและคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาดีสุดในตลาดนะครับ ราคาถูกสุดในตลาดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ของแถมส่วนลดนะครับต้องบอกว่ามากกว่า 100,000 บาทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ VIP นะครับ มีเบาะเดิมให้ด้วยนะครับ บันไดข้างไฟฟ้านะครับ ให้ส่วนลดนะครับ 50,000 บาทไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับพรีวิวนะครับ รอบคันทั้งภายในภายนอกตัวรถกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai Staria 2.2 Premium มาในปี 2022 นะครับ และคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ได้หลังคาซันรูฟออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 2,399,000 บาทเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคาดีมากๆเลยนะครับ ให้ส่วนลดไปอีก 50,000 บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ 1,650,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมด้วยของแถมแบบจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ บันไดข้างไฟฟ้านะครับ มาให้ 1 คู่นะครับ และยังได้ในส่วนของป้ายทะเบียนสวยนะครับ มูลค่านะครับเกือบ 50,000 บาทเลยนะครับ ของแถมอื่นๆอีกต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ และราคาดีที่สุดในตลาดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Hyundai Staria ตัวพรีเมียมคันนี้นะครับ และเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปรีวิวนะครับกันอย่างละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ และสำหรับ Hyundai Staria นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับตัวพรีเมียมเนี่ยในส่วนของโลโก้นะครับหรือกระจังด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีออกทองแดงหรือสีคล้ายๆ rose gold นั่นเองนะครับสีสวยเป็นเอกลักษณ์นะครับเขาจะมีเฉพาะตัวรุ่นท็อปตัวพรีเมียมเท่านั้นนะครับป้ายก็สวยนะครับเลข 3 ตัวนะครับเป็นป้ายทะเบียนจองนะครับราคานี้นะครับได้พร้อมป้ายทะเบียนกันไปเลยนะครับ636 นั่นเองนะครับมูลค่านะครับเกือบ 50,000 บาทเลยนะครับราคานี้นะครับพร้อมป้ายทะเบียนกันไปเลยนะครับนี่ด้านบนนะครับจะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะครับไฟหน้าจะเป็น Full LED เปิดปิดออโต้ด้วยนะครับและนะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับกล้อง 360 องศานะครับมีให้รอบคันแล้วนั่นเองนะครับและรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับจะได้ตัวรถนะครับเป็นสีดำนั่นเองนะครับสีสวยมากนะครับและสำหรับล้อแม็กนี่ให้ดูเลยนะครับเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับจะได้ล้อแม็กอลลอยขอบ 18 เป็นแม็ก two-tone นะครับเป็นสี rose gold สีทองแดงนะครับปัดเงาแบบนี้เลยนะครับนี่ตุ่มยางดอกยางนะครับลึกๆนะครับใช้ต่อได้อีกปี 2 ปีสบายเลยนะครับและคันนี้ได้ยางมิชลีนมาด้วยนะครับภายในซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับรถบ้านนะครับเดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับและนะครับในส่วนของกระจกมองข้างเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์สีเดียวกับด้านหน้าด้านกันชนด้านหน้านั่นเองนะครับเป็นสีออกทองแดง rose gold นะครับนี่มีกล้อง 360 องศารอบคันนะครับจุดเตือนนะครับจุดอับสายตา blind spot นะครับมีให้ครบทั้งซ้ายและขวานะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนั่นเองนะครับมือจับเขาก็ตกแต่งนะครับคล้ายๆนะครับจากด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นสีออกทองแดง rose gold นั่นเองนะครับและสำหรับประตูไฟฟ้าด้านหลังนะครับเวลาที่เราเปิดมานะครับจะได้ในส่วนของของแถมของแต่งนั่นก็คือบันไดก็ด้านข้างไฟฟ้า เป็นแบบตัวยาวนะครับมีให้ 1 คู่นะครับทั้ง 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับมูลค่าต้องบอกว่าบันไดตัวยาวเนี่ยจะมีราคาสูงมากเลยนะครับคู่หนึ่งเนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทเลยนะครับเพราะเขาจะเป็นเซตแบบยาวนั่นเองนะครับและสำหรับด้านในนะครับคันนี้นะครับโหใหม่จริงๆนะครับพลาสติกนะครับกันรอยต่างๆนะครับที่ตัวเบาะนะครับยังไม่มีการแกะออกเลยนะครับจะเป็นเบาะเดิมนะครับคันนี้นะครับ11 ที่นั่งนะครับเป็นเบาะนะครับสีดำหนังแท้แบบนี้เลยนะครับและนะครับสำหรับดีไซน์นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ คันนี้นะครับได้ระบบห้ามเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อแล้วนั่นเองนะครับด้านท้ายนะครับจะได้นะครับในส่วนของไฟท้ายเป็นพิกเซล LED แบบนี้เลยนะครับเป็น Full LED นะครับและยังได้ในส่วนของอาฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับคันนี้เขาเป็นรุ่นท็อปสุดในตลาดของเขานั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับภายในกันก่อนเลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับบอดี้เดิมนะครับโครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับและเรายังมีในส่วนของใบเซอร์การันตีโครงสร้างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ได้สะดวกมานะครับเราก็มีนะครับใบเซอร์การันตีโครงสร้างนะครับส่งให้ลูกค้าดูอีกด้วยนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับภายในใหม่มากนะครับคันนี้นะครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับและสำหรับฝาท้ายนะครับ เวลาที่เราปิดนะครับ ปิดง่ายมากครับมือเดียวเลยนะครับนี่ใช้เพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ กดแค่นี้เลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านในตัวรถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai Staria ตัวพรีเมียมคันนี้นะครับ ภายในใหม่มากนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทนะครับ แบบนี้นะครับมีครบ 2 ชุด เป็นรุ่น Push Start นะครับ เราสามารถเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับ นี่เสียงเครื่องแบบนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2,200 ซีซีนั่นเองนะครับ ให้แรงม้าสูงถึง 177 แรงม้านั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Hyundai Staria นะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับ เรียบหรูดูแพงนะครับ มาพร้อมด้วยลำโพงนะครับของยี่ห้อนะครับ เป็นพรีเมียมเลยนะครับลำโพง Bose นั่นเองนะครับ ถึง 12 ตำแหน่งนะครับ รอบคันนะครับ เสียงนุ่มเสียงเพราะมากๆนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ มีให้ครบนะครับ และในส่วนของ หน้าจอนะครับคันนี้นะครับจะได้หน้าจอ touch screen นะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับออปชันมีเดียพื้นฐานทั่วไปนะครับมีให้ครบแล้วนั่นเองนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องนะครับ 360 องศารอบคันนั่นเองนะครับนี่มีเซ็นเซอร์นะครับกระยะถอยด้านหลังนะครับ และภาพคมชัดมากๆเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับ มี Wireless Charger นะครับ หรือระบบชาร์จไร้สายนะครับ มีมาให้ครบแล้วนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ปุ่มกดแบบไฟฟ้านะครับ 8 speed นั่นเองนะครับ และอันนี้นะครับจะเป็น Engine Start Stop นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หรือดับเครื่องยนต์นะครับ กดจากตรงนี้ได้เลย และนี่นะครับจะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ และยังมีในส่วนของโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ดูแลศูนย์ทุกระยะ และตัวรถนะครับคันนี้ก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับ และในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะได้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction เลยนะครับ มีโลโก้ฮุนไดแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ มีเกียร์ paddle shift นะครับ ปุ่มสั่งการเพิ่มเสียงลดเสียง และยังมีในส่วนของ Smart Cruise Control นะครับ หรือระบบช่วยในการขับขี่แปรผันความเร็วนะครับ ตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับสมุดนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเล่มหนาๆใหญ่ๆจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ จะได้ฉบับภาษาไทยมาแล้วนั่นเองนะครับ และรถปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆนะครับ จะมาพร้อมด้วยสมุดรับประกันนะครับ หรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ มีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ นี่เช็คระยะนะครับทุก 10,000 กิโลเมตรเลยนะครับ และล่าสุดนะครับนี่เจ้าของเดิมนะครับเพิ่งจะเช็คระยะนะครับรอบ 60,000 กิโลเมตรมาแล้วนั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับสามารถดูที่ book ตรงนี้นะครับหรือที่ป้ายแขวนคอที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ และตัวรถคันนี้นะครับเขาจะมี warranty ศูนย์นะครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ warranty ศูนย์อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใช้ต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ให้ดูเลยนะครับถึงความนะครับหรูหราของคันนี้นะครับ ได้ประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ บันไดด้านข้างไฟฟ้าก็มีมาให้แล้วนะครับ ภายในนะครับเบาะนะครับทุกตัวนะครับใหม่มากนะครับ ยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแท้สีดำแบบนี้เลยนะครับฝ้าเพดานนะครับให้ดูเลยนะครับเขาจะเป็นนะครับหนังนิ่มๆนะครับคล้ายๆนะครับผ้าคันตาล่านั่นเองนะครับเขาจะนิ่มๆนะครับสัมผัสตามมือแบบนี้เลยนะครับแอร์นะครับมีนะครับให้ถึง 3 ตอนนั่นเองนะครับเป็นนะครับดีไซน์กลมๆแบบนี้นะครับเครื่องเสียง Bose รอบคันนั่นเองนะครับและรุ่นท็อปสุดนะครับมาพร้อมด้วยนะครับหลังคานะครับ panoramic sunroof นั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับหลังคานะครับเขาจะเป็นนะครับม่านไฟฟ้านะครับแต่หลังคานะครับจะเปิดปิดไม่ได้นั่นเองนะครับจะเปิดได้เฉพาะม่านนั่นเองนะครับส่วนด้านหน้านะครับเขาจะเปิดในส่วนของหลังคาซันรูฟได้นั่นเองนะครับและนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ body นะครับเดิมๆนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเป็นรถบ้านนะครับไมล์แท้นะครับมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับและยังได้ในส่วนของแผ่นนะครับกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับและสำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเขาจะได้เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ 2.2 ลิตรนะครับเทอร์โบด้วยนะครับและให้แรงม้าสูงถึง 100นะครับ77 แรงม้านะครับอัตราเร่งดีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับและที่สำคัญภาษีค่อนข้างถูกเลยนะครับรถป้ายฟ้านะครับรย2นะครับภาษีถูกมากนะครับฮุนไดนะครับ Staria ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2,000 บวกลบนั่นเองนะครับและเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมนะครับรีวิวนะครับรอบคันนะครับทั้งภายในภายนอกกันอย่างละเอียดเลยนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียมนะครับสักหนึ่งคันนะครับปีใหม่ๆนะครับเลขไมล์น้อยๆนะครับราคาลงจากรถใหม่ป้ายแดงไปโหเกือบ1 ล้านเลยนะครับ 6-7 แสนบาทเลยนะครับและยังได้ของแถมของแต่งมาแบบจัดเต็มมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเป็นรุ่นท็อปสุดในตลาดอีกด้วยนะครับและนะครับวันนี้เราก็ให้ส่วนลดไปอีกนะครับให้ส่วนลดไปเลยทันที 50,000 บาทนะครับวันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,650,000 บาทเท่านั้นนะครับของแถมนะครับเอาไปหมดนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับซื้อจากไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทนะครับนานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นนะครับของแถมนะครับยกไปให้หมดนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องหน้า1เครื่องช่วยฉุกเฉิน1 ปี และรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลและยังไม่พอเท่านั้นนะครับเราแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP นะครับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับบันไดด้านข้างนะครับให้อีก1คู่นะครับโหต้องบอกว่าลูกค้าออกไปนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับได้ยางใหม่อีกด้วยนะครับพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับพอผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือจะทางเว็บไซต์ Lion Car Thailand นะครับหรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับดูรถจริงกันแบบทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดแบบตัวต่อตัวก็ได้อีกเช่นกันนะครับเรามีทีมงานนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ค่างวดเอกสารต่างๆนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะครับและนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราก็ทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับลูกค้าจะได้รถสวย สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ และนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ถูกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ